สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ พระเก่าๆพระบ้านๆเลยครับผมจะลงคลิปทุกๆวันนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็น พระโบราณครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ ดูง่ายครับ องค์นี้ขอ1,200ครับ ต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดปะโกะปี08ครับ พี่ดูเนื้อดูหน้าดูตาพิมพ์อะไรคมชัดลึกครับ เก่าๆเดิมๆมาเลยครับ องค์นี้ขอ1,000ครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ครับ พวกพี่ๆดูเอาเองนะครับ ว่ากิ่งที่ไหนผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่เก่าเดิมแน่นอนครับ เป็นเนื้อทองเหลืองลมดำครับ โรยตะไบอะไรเก่าๆครับ องค์นี้ขอ1,000ครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณ องค์ใหญ่ๆหน่อยนะครับ พี่ดูเนื้อครับ ดินเบ้าดินอะไรก็ชัดเจนนะผมว่า พระบ้านๆครับ ข้างหลังเขียน2460ครับ พี่ดูเนื้อแล้วกันครับ ความเก่าโกหกกันไม่ได้อยู่แล้ว องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับเป็นพระพุทธชินราช ไม่รู้ที่นะว่าออกวัดไหนอะไรยังไงครับ แต่พระเก่าพระเดิมครับ ดูคราบน้ำทองครับ พระหล่อโบราณชัดเจนนะผมว่าอย่างนี้ พาไปใช้แขวนพุทธคุณมีแน่นอนครับ แล้วแบ่งราคาเบาๆเลยครับ องค์นี้ขอ1,200ครับ ต่อไปครับเป็นพระชัยพรหมสอนรอดครับ พี่ดูเนื้อแล้วกันครับ เป็นพระหล่อโบราณครับ คือปกติส่วนตัวผมชอบพระหล่อโบราณครับ มันดูมีเสน่ห์นะผมว่า มีพุทธคุณแน่นอนพี่ ดูความเก่าดูอะไรครับ ความเก่ามันโกหกและทำกันไม่ได้ครับ องค์นี้ขอ 1,300 ครับ ต่อไปครับเป็นเหรียญของพ่อท่านเขียววัดหลงบนครับ พี่ดูตัวหนังสือครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดครับ เม็ดตาเป็นเม็ดเลยครับ นั่นเห็น เส้นผมด้วยนะครับ พี่ดูดีๆครับ คมชัดลึกครับ ดูหน้าดูตาด้านหลัง ขึ้นเป็นกากเหรียญแล้วครับ ตัวหนังสืออะไรก็เป็นแท่งนะครับ องค์นี้ขอ 1,800 ครับ ต่อไปครับ เป็นรูปหล่อโบราณ เป็นของพระอาจารย์อ๋อพ่อท่านคล้ายครับ ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับแต่เนื้อเก่าเนื้อเดิมครับพระยังสวยอยู่เลยครับ พี่ดูรอยตะไบเก่าๆครับ ซื้อไปเก็บสบายใจแน่นอนอย่างนี้หรือจะใช้แขวนคอก็สบายใจแน่นอนครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านปี08ครับ อยู่ในกรอบเดิมๆเลยครับ เป็นเนื้อว่านครับ พี่ดูเนื้อแล้วกันครับ อาจจะสึกบ้างนะครับ แต่ผมว่าดูง่ายนะสำหรับผม องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่สุขวัดโพไซทองเป็นพระหล่อโบราณครับ พี่ดูหน้าดูตาดูเนื้อครับ พระเก่าๆเดิมๆครับ พี่ดูเนื้อแล้วกันครับ ด้านก้นรอยตะไบเก่าๆครับ องค์นี้ขอ 1,500 ครับ ต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ เนื้ออย่างนี้เป็นพิมพ์กรรมการไหมครับเนื้อละเอียดละเอียดหน่อยนะครับมีรอยกระเทาะนิดนึงครับ แต่พี่ดูหน้าดูตา เป็น2497ครับ พิมพ์อะไรคมชัด ดูด้านหลังครับ มีรอยแร่รอยลายนิ้วมือเขาชัดเจนครับ ขึ้นไขไปหมดแล้ว ดูได้ รูเสียบก็เป็นธรรมชาตินะครับ แต่รอยบิ่นนิดนึงนะครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0630800174 ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ